เขาก็บอกว่า ถ้าแม้นข้าปฏิบัติตนเป็นพุทธสาวก ข้าเกรงว่าจะเป็นได้ก็แต่เพียงเปลือกนอก ข้าจะต้องหลอกตัวเองว่าข้าสงบและบรรลุโมกขธรรม ทั้งที่แท้จริงแล้วอัตตายังอยู่และเติบโตอยู่ในตัวข้า แต่มันจะเปลี่ยนไปอยู่ในพระธรรมของพระองค์ ไปอยู่ที่การปฏิญาณตน และอยู่ที่ความรักภักดีที่ข้ามีต่อพระองค์และคณะสงฆ์ของเรา โอ้โห วรรคนี้นี่ซุปเปอร์แหลมคมนะฮะ แล้วก็เขย่า เขย่าคนที่สนใจธรรมะมากนะฮะ คือ เอ่อสิทธัตถะพยายามจะชี้ประเด็นว่าถ้าต่อให้บวชนะฮะ หรือว่าต่อให้ ให้เลือกที่จะเป็นพุทธสาวกเลยเนี่ย จริงๆแล้วอัตตาหายไปจริงหรือนะฮะ หรืออัตตามันแค่แปลงร่าง ให้กลายเป็นคนดี นะครับ แล้วก็เห็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมนะฮะ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของพระพุทธองค์นะครับ แล้วก็ดำเนินอยู่บนเส้นทางนั้นนะฮะ แล้วก็อาจจะยึดในพระธรรมด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ยึดในความศรัทธาความจงรักภักดีที่มีต่อพระพุทธเจ้า แล้วก็ต่อคณะสงฆ์นะฮะ เขาตั้งคำถามเนี้ยกับตัวเองว่า แบบนั้นมันเป็นอัตตาหรือเปล่า นะครับ โอ้โห อันนี้ฟังแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย เขกหัวตัวเอง กึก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 นะฮะ แล้ว อ้าว แล้วทางออกมันคืออะไรนะครับ เอ่อ พระพุทธเจ้าในเรื่องนะฮะ ก็ ก็ทอดพระเนตรสิทธัตถะ อย่างสงบแล้วก็แจ่มใสนะครับ แล้วก็ชมสิทธัตถะบอกว่าเธอฉลาดมากสมณะ เธอรู้วิธีที่จะพูดอย่างฉลาด เพื่อนรัก จงระวังอย่าให้ฉลาดเกินไปนัก อืม นี่ก็เห็นเมตตาของพระพุทธองค์นะฮะ แล้วก็คำเตือนนี้ก็ยังคงเป็นการเตือนครั้งที่สอง ว่าความฉลาดเป็นเรื่องดี แต่อย่าฉลาดจนเกินไปนะฮะ ซึ่งในความหมายก็อาจจะหมายถึงว่าการคิดใคร่ครวญเนี่ยก็ไม่นำไปสู่สัจธรรมด้วยเช่นกันนะครับ นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางอีกครั้งนะฮะของสิทธัตถะ ซึ่งเขาได้แยกจากโควินทะเพื่อนรักไปแล้วนะครับ